ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้เมหน่อย ออกมาหน้ามันมันมันบ่ฮ้อนแห้งมื้อนี้สองมื้อแล้วหนาวพี่น้องอากาศหนาว มาหน้าพี่น้อย มาเมืองต้นยูคาเมหน่อยดูพี่น้อง
และ เห็นใจดิ
พูดอ่ะ เตียงหน้าหน่อยค่อยรัก
อยากคนนะ
มุ่นมั่งสังกัญญาพ่อใหญ่ตื่นเฮ็ด มาออกมาทุ่งหน้าพี่น้องออกมาส้มทุ่งหน้า พุ่นน่ะต้นยูคาเมหน่อยเก้าต้นพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆแม่น้อยว่าจะเอาไว้ถ้าเฮ็ดอันเทียงหน้าต้นเดียวกับเทียงหน้าก็เฮ็ดบ่เบิดพี่น้อง ปวดพ่อบักโม่บักแตงเท่านี่ ทางนี้เข้าเจ้ากับพากันไถหน้าหุดล่ะ ทางหน้าผู้ขาบ่ทันได้ไถหน้าหุดเด้อพี่น้อง นี่หน้าแม่น้อย เขตแดนนี่นี่พี่น้องเขตแดน นี่ก็เขตแดนทางเขตนี้เข้าเจ้าก็ไถหน้าหุดไปแล้วไปย่างไปพุ่น แม่น้อยออกมานี่ละครั้งที่สองครั้งที่สามพี่น้อง มันที่บ้านไทยนี่มันน่าพี่แม่น้อย สิบไร่ พุทธังหัวสงครามพี่น้อง เจ้าหอดไส้แต่เขตแดนมาหูเจ้าหอดเขตแดน มาเมืองหัวสงครามอันนี้ เฮ็ดดีๆนี่พี่น้องเอ้ยได้เป็นสองร้อยกระสอบพุ่นนี่เขานี่
อยากดู
ปุ่นนะผ้าลานออกมาน่ะ ต้นหอม มาทำอะไร
ดูนี่
ฮะ
มาดูนา
มาทำอะไร
มาดูอันนี้มาดู
มาดูอะไร มาดูดินเหรอ ดูดิน อะไรหยอดกัน
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ดูนี่นะ
โอ้ลูกบิด
ลูกบินมาซื้อมา
เออ เขตแดน
อ๋อมีป้าไว้เลย
เออ
หอมยืนยืนนิ่ง ดูดิกินปลาไปถ่ายรูป
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถดำ พาออกมาเมืองหน้าพี่น้องมีความสุขคัก มื้อนี้อากาศดีดีมันบ่ฮ้อนก็เลยออกมา มันเขียวๆของแม่น้อยเบิดเด้อพี่น้องพูนฮอดฟังพุ่นสุดพุ่นเด้อพี่น้อง พุ่นสุดพุ่นละที่แม่น้อยซุปให้เมืองพุ่นละ หน้าแม่น้อย พุ่นสุดพุ่น
ไม่ใจแล้ว
ทางนี้ก็สิเป็นตะฟังห้วยพี่น้อง ตะฟังห้วยสงคราม ปลูกอีหยังก็ได้พี่น้องบ่มีผู้ใดปลูกขึ้นได้บ่เพชรเตี้ย
น่าจะขึ้น
ทั้งพี่มาขึ้นทั้งพี่ละ
มันจะขึ้นเลย
มันจะขึ้นบ่ได้มันมันสูงโพด มันต้นยูคาต้นนี้อีกพี่น้อง
ก็มาไปคือฟังคุณ
มันต้นบ่ โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ยไข่ไม่น้อยตัดขายนี่บอกไว้โลด
นั่น โม่บักแดง
เออ
บักโม่บักแดง
พุ่นต้นหนึ่ง
ว้าย
นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นทุ่งนี่ก็เป็นไร่นา นี่ก็สิเป็นมันบ้างเขตหัวสงข้าม
เล่นน้ำอยู่นี่
ของมีหน่อยบ่ที่พี่น้องนี่
น้องเล่นน้ำอยู่
นี่หัวสงข้ามพี่น้อง หัวสงข้ามลงไปพุ่นละแม่โค้งพุ่นละ คุณ หัวสงครามยาวเยิดไปพุ่น อันนี้ต้นอีหยังวะ
เดี๋ยวเดินไปมันจะตกตรงนั้น
ต้นอีหยังบ่นี่พี่น้อยแม่ยายน้อยบ่ฮู้จัก
หนูอยู่หนูอยู่ข้างบนนี่
ต้นอยู่ข้ามีหน่อยรถ ป๊าดมันนี่มันปลูกอีหยังก็ได้เด้นี่อิด
ว่า
มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเอาไถเอารถไถมา ปั้นเอาปั้นเอารถแถวนี้
ที่นี่
ห่างแต่ฟังห้วยปลูกอีหยังก็ได้เบิดเด่น
อืมดอกไม้ก็สวยดิ
คันเฮามาเฮ็ดเถียงนามื้อนี้ก็ได้เนาะ
เสร็จแล้วนะ
เฮ็ดเถียงนามื้อนี้เลยนี่สบายเลย
สบายนั่นแหละจะตกน้ำตายนั่นแหละ
<laughs> โอ้กูละนายหลานเด้ มันสิไปตกจังได้เจ้าของมาไปอันฟังหวยมันก็บ่ตกแล้วนะ วี เนี่ยมาทำเถียงนาอยู่ตรงนี้เลยจะจะไปซื้ออันเถียงนาน้อยมาตั้งตรงนี้เลย เฮ็ดเถียงนาน้อยไว้มื้อนี้
โอ้ย
มีคนมาอยู่มาทำมันก็เปลี่ยน
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่พี่น้องเอ๋ย
มีมูลไปอะไรนักหนา
เอา โอ้จะมันจมเหี่ยง
ได้เหรอ
อันนี้มันก็เจ้าตึกสะดุ้งพี่น้อง
วัยรุ่นเนาะ
ขันน้ำขึ้นพี่น้องกับเพียงพี่เรานี่ พี่เราจะฟังมัน มันก็เจ้าเฮ็ดอันแนวยก แม่นเบิด แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย
หอม
ไปแล้วพี่น้อง
พี่อยู่ข้างล่าง ใครจะไปอยู่ข้างบนนะคะ
ใครจะไปอยู่อ่ะ